สวัสดีค่ะสำหรับ EP 2 นะคะ นักเรียนที่มันยังไม่ได้ออกมาทำการแสดงก็ออกมาเป็นชุดที่ 2 ในวันนี้ป .2/2 นะคะ มาดูว่าเอ๊ะใครที่ทำหล่อบ้างนะคะอ้าวมาดูกันเลยนะคะ นี่เลยนี่เลยดูตัวเองนะคะ ติดตามตัวเองใน YouTube นะคะ และนักเรียนหญิงนะคะ หรือเรียกว่าตัวนางนี่เลยนี่เลยเอาละนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ผู้ชมเป็นไงคะ แสดงแล้ว กลายเป็นผู้ชม ถ้าพอใจปรบมือไหมคะ ปรบมือเป็นกำลังใจให้เพื่อนค่ะ เอาละสัมภาษณ์นะคะ รู้สึกอย่างไรคะอ้าวสัมภาษณ์คนแรกเลย รู้สึกยังไงคะ ในวิชานาฏศิลป์ รู้สึกตื่นเต้นใช่ไหมคะ เพื่อนทำได้เราก็ทำได้ เป็นไงลูก ตื่นเต้น เพื่อนทำได้เราก็ทำได้ อย่าลืมติดตามตัวเองใน YouTube ใช่ไม่ใช่ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีค่ะ นักแสดงตรง สวัสดีครับ นักแสดงขวาหัน1 2เดินลงเวที บ๊ายบาย YouTube ด้วยครับ ไปค่ะ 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 เย้ พบกันใหม่ใน YouTube หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายยัง โอเคค่ะ บ๊ายบาย